สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมี Puzzle Cube อีกตัวหนึ่งมาให้ดูนะครับ นะ จะเป็นแบบนี้นะ นี่ ยิ่งใหญ่อลังการกว่าเดิม <laughs> นี่นะครับ จะเป็นสองหน้า สิบสี นะครับ สองหน้าสิบสี เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันเลย นี่ เป็นไง สวยไหม สองหน้าสิบสีนะครับ นี่ และใหญ่ด้วย ดูฝ่ามือผมสิ ดูมือผมสิ กับ Puzzle Cube ตัวนี้ โอ้ ใหญ่มาก ใหญ่มาก ใหญ่ ใหญ่ นี่ ครับ มีสองหน้าสิบสี อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูความสามารถพิเศษกันนะครับ ความสามารถพิเศษที่หนึ่งก็คือ นี่ครับ หมุน หมุนตรงนี้ได้นะครับ หมุนแกนกลางได้ เหมือนเดิมแกนกลางตัวนี้จะไม่ได้แกนกลางคู่กับข้างล่างนะครับ จะแยกอิสระของใครของมัน หน้าใครหน้ามันนะครับ อ่า ปึ๊บ หน้าที่สอง และจะบอกว่าลูกปัดตัวนี้ลื่นมาก อ่า เรียงให้ตรงก่อนนะครับ เรียงให้ตรงก่อน นี่ครับ ลื่นมาก นี่ลื่นจริงๆนะครับ ทั้งสองด้านเลย นี่คือความสามารถพิเศษที่หนึ่ง ความสามารถพิเศษที่สอง นะครับ ที่สองก็คือ ฟลิปสีนะครับ มันจะฟลิปสีอยู่ข้างๆนะครับ ฟลิปสีแบบนี้ นี่ นะครับ ฟลิปสีอยู่ข้างๆ นะ ความสามารถพิเศษหมดแล้ว <laughs> ลูกนี้มี มีแค่สองความสามารถในการทำนะครับ ในการเล่น ถ้าจะฟลิปสีต้องมาฟลิปข้างๆเอานะครับ ผมมองงี้นะ ด้วยความที่ว่ามันเป็นตัวใหญ่เนาะ ถ้าเทียบกับตัวที่แล้ว มันจะเป็นตัวเล็ก มันสามารถจะทำแกนฟลิปได้ แต่นี้ผมอยากให้เขาทำแกนฟลิปมากเลยนะ ถ้าทำแกนฟลิปได้เนี่ย มันจะ เพลินกว่านี้อีกเลยนะ แต่แค่นี้ก็สนุกแล้วนะครับ สนุกด้วยที่ว่ามัน มันเยอะ สีมันเยอะ มันเพิ่มความปวดหัว แต่พอทำเสร็จคุณจะโล่งมากๆ อ่า ถ้า skimmer <laughs> ใช้คำนี้หรือเปล่า ในการ ในการปรับสีนะ คือทำให้มันมั่วก่อน ทำให้มันมั่วก่อน แล้วก็มาเล่นเก็บทีละสี ทีละสีเนี่ย โอ้ย ผมบอกเลยว่าโคตรมัน โคตรสนุก แต่เราต้องสับให้มันแบบมั่วๆจริงๆนะ มั่วแบบเรียงสีเป็นเม็ดๆเม็ดๆเลยเนี่ย แล้วมาเล่นกลับคืนเนี่ย โอ้ย เพลิน เพลินมากๆ คุ้ม นี่ก็เป็นอีก Puzzle Cube ลูกหนึ่งที่คุ้มนะครับ คุ้มแล้วก็ใหญ่ด้วย ดูสิ เนี่ยใหญ่มากๆ คุ้ม แล้วก็มีมีน้ำหนักนิดหน่อยนะครับ คุ้ม คุ้มตั้งแต่แกะกล่องออกมาแล้ว เนี่ย กล่องก็ใหญ่ แกะกล่องออกมาแล้วทำได้ดีด้วย วัสดุดี ทุกอย่างดี ไม่มีอะไรติดขัดเลยนะครับ เพียงแค่ต้องหมุนให้ตรงก่อนนะทีนี้ผมจะยกตัวอย่าง ตัวอย่างหนึ่งอ่ะผมจะย้ายสีนะ ย้ายสีแดงจากตรงนี้มาตรงนี้ เดี๋ยวผมจะย้ายให้ดูปึ๊บ แบ่ง part สีเลย แบ่ง part สี เห็นไหมปึ๊บ แบ่ง part สีชึบให้ได้สีปึ๊บ อ่า ทีนี้มันจะเหลือเศษตัวหนึ่ง เห็นไหมมันจะเหลือเศษตัวหนึ่งชึบนี่ อ่าทำยังไงทีนี้เห็นไหม จะทำยังไงล่ะ จะสลับยังไง <laughs> สีมันครบหมดแล้วใช่ไหมล่ะ นี่เราต้องทำแบบนี้ เนี่ยครับ การแทนที่ไง ใช้การแทนที่เหมือนรูบิกทั่วไปเลย แต่มันจะสนุกตรงที่ว่ามันมีแค่ มันหมุนแค่ด้านนี้นะ หมุน หมุนแค่แกน แล้วก็เรียงสี เรียงถูกก็ถูก เรียงผิดก็ไปต่อไม่เป็นเหมือนกัน อืม นะครับ ก็มีเท่านี้นะครับ Puzzle Cube ตัวนี้ สองหน้า สิบ สี เขาจะเรียกว่าอะไรดี อ่า five in one ตัวที่แล้วมันจะเป็น three in one ตัวนี้จะเป็น five in one นะครับ Puzzle Cube อ่า อ่า วันนี้ก็จะมีเท่านี้นะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับนะเวลามีวิดีโอตัวไหนมาใหม่อีกจะได้ไม่พลาดเนาะอืม ตัวนี้ก็มีขายนะครับ <laughs> มีขาย โอ้ยหมาเห่าเลย <laughs> ฉันพูดจริงนะเว้ย <laughs> แกจะมาเถียงฉันไม่ได้นะพวกหมา หมาน้อย ฮะ นะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย <laughs>